ใส่เบ็ดบ่ถืกพี่น้อง ยามลอบปลาเบิ่งครับ อาทิตย์หนึ่งแล้ว หลังแรก ถืกกะสิย้ายมัน โอ้ ถืก มาเบิ่งหลังนี้เบิ่ง โอ้โห อันน่ะ ได้แกงอยู่ตัวนี่ เออ โอ้ หนูกัดตัวนี้ บ่แห้วแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยว ของแท้ครับ <laughs> ใส่สวยเก็บพี่น้อง ตะเว็นออก ทั้งตก ทั้งมีแดด บ่แห้วแล้วมื้อนี้ ข้อตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งหลังที่สองกันครับ โอ้ มีแต่น้ำ มีแต่ปลาอีกตัว เบิ่งหลังนี่พี่น้อง บ่เคยพลาดได้ปกติก็ได้ แต่ว่าผิดรูปนี่ โอ้ ปลาจนตาย นี่ปลาข่อถืก ว่าอยู่ ถ้ามันผิดรูปนี่แม่นแล้วนี่ ปลาข่อ โอ้ เสียดายเด้ โอ้ ถ้ารอบมีอาการมันเบี้ยวๆ มันแม่นแล้วพี่น้อง โอ้ เอาใส่ไว้คือเก่า เน่าตายเลยครับ มาเบิ่งหลังนี้ หลังนี้บ่เคยถืกจักเทื่อ โอ้ย บ่คือดอก นี่มีแต่หอย ก็สิดักไว้คือเก่าแล้วครับ เอาไปหลังต่อไปครับ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง มีอาการเบี้ยวๆ นั่นน่ะ ไหวนะ ปลาข่อครับ ข่อน้อยครับตัวนี้ ไซส์กำลังสวยครับ แต้มสองครับ ยามรอบ เก็บครับ มาเบิ่งหลังที่เป็นตาถืกที่สุดพี่น้อง เพราะว่าน้ำห้วยนี่มันไหลเข้า ลองเบิ่งครับ มันคืออยู่บ่ล่ะ มาดัก นี่ว่าดิ โอ้ ถืกแต่ปลากาเนาะ ปลากากับหอย โอ้ เก็บครับ มา หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังถืกแน่บ่ถืกแน่ครับ ส่วนหลายมันสิบ่ถืก รอบหกเจ็ดหลัง นั่น มิดจัดเลยครับตัวนี้ เป็นยังครับ ใส่ไว้อีก เอาไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ